Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูมือถือของค่าย Tecno นะฮะนั่นก็คือ Tecno Spark 9T นะฮะโดยมือถือรุ่นดังกล่าวนะครับผมได้ผ่านการรับรองจากกสทชในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับและคาดว่าจะเปิดตัวในประเทศไทยแล้วก็วางขายเร็วๆนี้นะฮะ สำหรับสเปคของ Tecno Spark 9T จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ โดยขนาดของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 8.65 มิลลิเมตรส่วนน้ำหนักเนี่ยครับในสเปคยังไม่ได้ระบุนะครับว่าน้ำหนักกี่กรัมนะฮะ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะฮะสำหรับหน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอแบบ IPS LCD อัตรา refresh rate อยู่ที่ 90 Hz ขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดระดับ HD+ หน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ Dot Notch Screen ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 266 ppi ตัวเครื่องรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 ครอบทับด้วย HiOS เวอร์ชัน8.6 สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Helio G37 ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ 12 นาโนเมตร CPU เป็นแบบ Octa Core GPU เป็นของ Power VR GE 8320 ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้นะครับสำหรับหน่วยความจำภายในเนี่ยมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ RAM จะเท่ากันนะครับคือ RAM 4 GB ส่วน ROM นะครับมีให้เลือก 2 ขนาดจะอยู่ที่ 64 แล้วก็ 128 GB มาดูต่อกันที่กล้องนะครับผมกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด 3 ตัว โดยความละเอียดของกล้องหลักจะอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล f 1.9 เป็นกล้องเลนส์วายกล้องที่ 2 นะครับผมเป็นกล้อง depth ความละเอียดอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล f 2.4 ส่วนกล้องที่ 3 นะครับผมเป็นกล้อง QVGA นะครับ f 2.0 กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 เมกะพิกเซลเป็นกล้องเลนส์วายกล้องหน้าสามารถถ่ายความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับลำโพงมีมาให้นะครับ แต่ว่าในสเปคนะครับไม่ระบุว่าเป็นลำโพงกี่ตัวแจ็ค 3.5 ก็มีมาให้เช่นเดิมนะฮะ Wi-Fi นะครับผมรองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.0 พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นะฮะ ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะฮะ ได้แก่ Quantum Black Murano Blue Particle Silver Vitality Green โดยสเปคของ Tecno Spark 9T ที่ผมได้พูดไปนะครับผมเป็นเวอร์ชัน Global นะฮะ จริงๆ มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันของประเทศอินเดียนะฮะ แต่รูปทรงของเวอร์ชัน Global นะครับ เอาจริงๆ จะสวยกว่าเวอร์ชันของอินเดียนะฮะ ถ้ามีข่าวสารใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tecno Spark 9T เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมทราบอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย